สายหูครับไปเรียบร้อยครับ26ทรง สูงเมตร60กว่า มันบ่ค่อยยางเนาะ บ่มีราคาเลยพี่น้องงัวสายหูเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้องอย่าไปกันบ่พอเลี้ยงก็อย่าเลี้ยงมาเด้อพี่น้องครับบางทีเราไปแล้วนะ ตีเป็นเนื้อมัดเลย ตอนนั้นก็21เอ้ย11,000ตอนนั้นตะเหลมยางนำกันนะ น้องครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายของปี 2566 ครับ โชคดีพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศซื้อขายวัวตลาดส้มป่อยน้อย นัดสุดท้ายของปีนี้พี่น้องครับ งัวเขาพอประมาณพี่น้องมื้อนี้งัวขาวหลายพี่น้องเบิ่งแล้วมีงัวขาวซาโลเล่หลาย งัวแดงก็หลายงัวเนื้อหลายพี่น้องครับเมื่อกี้สายหูโตบักใหญ่เขาซื้อกัน 26,000 สมัยก่อนราคาตัวนั้นคือสิประมาณ50,000ปลายแต่เขาขาย 26,000 ครับพี่น้องโอ้ย บ่เป็นราคาเลยครับผมปีนี้เอา ขอบคุณหลายที่เขามารับชมนะครับผม มีหยังตีติ้งกับ คอมเมนต์เข้ามาในช่องครับ ตอนนี้ 7 โมงเช้าแล้วพี่น้อง ในห้อยก็เริ่ม ต่อรองราคากันครับผมชุดนี้ ไป นี่สายเนื้อตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวจะถามให้เด้อพี่น้องเด้อเนื้อ อ่ะขอบคุณหลายที่เขามารับชมครับผมไปฟังราคานำกันครับ เล่บักใหญ่นี่พี่น้องเป็นเนื้อเนี่ย26,000อ้ายราคาอยู่ข้างกันนี่เหลือตัวใด เหลือตัวนั้นบ่
แล้วครับ
เหลือตัวใดอีก
บอตัวหนึ่งขายไปมันเอามาสองตัวขายไปตัวหนึ่งตัวนี้ท่านขาย
โอ้ตัวนี้ยังไม่ขายบ่ ตัวนี้สิขายเท่าไหร่
26ครับ
ตัวเมื่อกี้คือซ้ำนี่เห็นบ่ ตัว
บอกเมื่อกี้น้อยน้อยกว่านี้ครับ
น้อยกว่านี้ 26ตัวนี้26 อีก
บ่ตัวกี้ไอ้ ขายไป15ครับ
โอ้1500แล้วตัวนี้สิขาย26 เล่พี่น้องเล่สายเนื้อ
ครับ
<coughs> บ่เป็นราอุ้ยบ่เป็นราคาเด้อเนาะอ้ายเนาะปีนี้เนาะ
ครับครับ
เอ้าเคลียร์ขี้ฝุ่นใส่กันเว้ย <laughs> จังซี่ก็ เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้เนื้อไปเลี้ยงตัวนี้ก็ พอพันธุ์ได้อยู่มั้งนี่ ได้อยู่เนาะ
ครับ
เอา ตัวนี้26เด้อพี่น้องซาโลเล่ตัวแรกเลย
ใส่ปีใหม่ก็ได้ครับ
ปีใหม่ก็ได้เนาะ
เนื้อปีใหม่
ปีใหม่เลยพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ก็เกือบ300โลเลยเนาะเกือบ300เนาะ
ครับ
เกือบ300กว่าโล26,000เอาพี่น้องครับ ใส่เหล็กมาให้ใส่เหล็กมา
080
ครับ
323
ครับ
4868
26พี่น้องใส่ปีใหม่เด้อตัวนี้
ครับ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมน้องกัน เดี๋ยวไปหายางมึง งัวเนื้อให้เขาก่อนครับเขาถามหางัวเนื้อ นี่ก็เนื้อที่นี่ใหญ่ๆโลกเฮเลอยู่นี่เนาะ
1588เด้อ
โอ้ยอโลอีกแล้ว
ศรีสะเกษเท่านี่ล่ะ1588บอลอด ครับ
งัวเล่หลายมื้อนี้งัวเนื้อเขาหลาย มันบ่อยู่ ไปเบิ่งกันกัน เอาของงัวไทยเดี๋ยวประเทศนี้เว้ย วัวไทยวัวไทยของไผนอเถอะเนาะ ส่วนมากชาวบ้านออกหางัวเลี้ยงแม่ลูกลูกเมียหลายพี่น้องครับ คู่นี้
เออ
ไผหนึ่งว่าไทยครับนี่ สีงามปานใดก็ตามเนาะตอนนี้เนาะพัดใส่เป็นเนื้อวัด <laughs> ส่งเนื้อใส่ปีใหม่มาเลย คู่นี้เท่าไหร่นี่เอาเท่าไหร่ 25,000แม่คอไล่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยหามาเอาไปเลี้ยงในพี่น้องเด้อ 25,000แม่ขาวล่ะ ย้อนลงมาหน่อยหนึงเนาะ25,000กับ24,000สีงามเป็นไหนสีเป็นยังไงก็ตีเป็นเนื้อมัดช่วงนี้นาทีนี่พี่น้อง <laughs> 25,000กับ24,000มันใหญ่อยู่ป่ะสูงเมตร40พุ่นไหนตัวนี้เนาะ40กว่าพุ่นไหน ประมาณ40บาทได้บ่อยู่เนาะ เพิ่นคือเคยมีลูกอยู่เนาะพอ แม่นเคยมีอยู่ในนั้นสังเกตได้ง่ายตัว นั่นแหละเอา24,000 25,000ยังเลยครับยังเลย24,000เดี๋ยวบางไทยเพื่อบางคนเขาซื้อไปเป็น โอ้ยมัน ออกไปเป็นเนื้อแล้วเนาะส่งนี่เนาะ ส่งเป็นเนื้อดีกว่าวะ บ่มั่นใจว่ามันสิ เอาไปผสมได้นะ ที่เราใส่เลขมาได้ไหมเดี๋ยวจะลงต้องให้เร็วๆเลยตัวนี้ มาใส่เลขก่อนเร็ว มาใส่เบอร์ก่อนเร็วใส่เบอร์ก่อน086 26 43 780ว่าอยู่อำเภอ ม่วง30มุ้ยมาใกล้ได้นี่ เอาส่งเนื้อเป็นได้นี่พี่น้องครับ
กับบ่ว่าบ่อยากเอาไปมันบ่ได้ซ่าผมบ่
งามๆนี่ปึ๊บพี่น้องเขาซัดเป็นเนื้อมาเลย <laughs> หน้าที่นี้นะ พี่น้องที่ผู้ใดที่มีงัวที่ว่าสวยๆจะฝากออกมาขายด้วยพี่น้องเพราะว่า มันบ่เป็นราคาเนี่ยผมเห็นหลายสนามแล้วหมู่บ้านผมไปทั้งสีขอกับ ทั้งบันล่างกับบ่เป็นราคาครับตีเป็นเนื้อมัดเลย เสียดายงัวเนาะกว่าสิเลี้ยงใหญ่มาได้เนาะเก็บไว้ก่อนหลังปีใหม่มันอาจจะดีขึ้นได้ให้มันครับมื้อนี้ นี่งัวไทยจังซี่ประมาณ บ่ถึงหมื่นนี่ตัวนี้ หมู่บ้านอยู่บ้านล่ามครับไอ้สีขอต้นเทเนี่ยประมาณ9,000กว่า เจ้าของไปใช้บุนี่ ให้น้อยครับ เนี่ยประมาณนี้พี่น้องครับเต็มที่ให้9,500 9,000กว่านี่นะของไผตัวนี้ ฮะ บ่ของบ่อยู่ครับ ของคนทิ้งแดดอยู่ เบิ่งนี่เนี่ยเจอแล้วต้น นี่ก็ตีเป็นเนื้อครับช่วงไว้นี่เป็นเนื้อมาเลยครับ
ครับช่วงนี้ก็7 โมงเศษๆแล้วครับ
ม่วง30ต้นนั้นมันมีตลาดอยู่หมองนั้นได้ไปบ่ไอตลาดไอ แมน ดีบ่ บ่มีง่วนบ่โอ้ มาตัวต่อไป คือเอาง่วงงามมาขายมื้อนี้ สวัสดีครับ เอาเท่าใดนะเพิ่นถาม
ว่าอยากได้น้ำเพิ่น6,000นะครับ
ถามครับ ฮะ
ได้น้ำเพิ่น6,000
16,000
16,000ครับหัวหน้า
พอให้เท่าใดให้14บ่
เก่าต้อนรับปีใหม่
งามอยู่ใดงามอยู่ใดให้ งามอยู่ใดตัวนี้สีจำสีกระเปลือกเนาะเฮ้ยเนาะ สีกระเปลือก
แห่งนี้
นั่นล่ะสีจำปาสีจะเปลือก
ความเจริญนะครับ
แล้วเนี้ยปลาหลังเป็นแป้น
โอ้มันสูงเมตร30พุ่นใดตัวนี้ครับ เมตร3เมตรสูงเมตร30พุ่นใด เพิ่นจับเพิ่นบ้าอยู่เพิ่นให้14
นี่ผู้จะได้งัวทองบ่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายเอาตัวนี้ก่อน
ไหลมาให้แล้วนี่
เพิ่นห้อง16แต่ว่าคนให้14
มาซอยสนับสนุน
ต่ออยู่ครับ
ตลาดนัดสมปอยแห่งนี้เนาะครับเนาะ บางที่
สูงเมตร30
จะประชาสัมพันธ์ไป
อะโลไว้อะโลดังยังคือนี้จะอะโลแหละ
เอามันถึงไปในปีเก่า
ต่อได้สิลง ช่องไหนใส่เลขมาก่อน
ครับ
ต้องพูดถึงกัน
0
095ครับ
095
423ครับ
423
6161ครับ
ห้อง16แต่คนให้ละ14ครับโทรมาต่อเนาะพี่น้อง งัวสาวหน่อยเด้อ
คุยกัน
เบิ่งแม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อแม่ม่านนี่ประมาณสูงเมตร40ได้จักเดือนละไอ้เพิ่นม่านมาจักเดือนละ
ส้ม25กันยา
สม25กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็ประมาณ4เดือนกว่าเนาะเฮ้ย3เดือนกว่า
3 เดือน
3เดือนกว่าครับผม3เดือนกว่า สูงเมตร40 3เดือนกว่า เพิ่นสมยังไว้ไอ้
สมของสทปุน สมโคม
แต่ใบหลอดนี่เนาะเฮ้ยบ่มีโคมโตโคมโต
นำงัวเข้ามาหลายๆกันแล้วกัน
โคมโตครับ เอา ประมาณนี้ส่งนี่พี่น้อง สูงเมตร40กว่า
ตัวทองนี่ตรวจแล้ว
แต่ว่ารับประกันเนาะ
ประกันท้องตรวจให้แล้วเรียบร้อย
รับประกันเด้อพี่น้องรับประกัน ม่านเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ถ้าผู้ใดต้องการหาเอาไปเลี้ยงปีใหม่ไว้บ่ต้องไปเฮ็ดปัญญาสูงยากเนาะอ้ายเนาะ
ราคาบ่
มาหาซื้อรถราคาเท่าไหร่อ้าย
33
33,000 บาท เป็นราคาห้องไว้ซื้อต่อเพื่อต่อเนาะ เออ แม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อ3 เดือนกว่าๆโคมโตในบ้าน แต่ว่าประกันทุกอย่างอุ้ยฝุ่นไหลเก่าคนนี้ใส่เบอร์มาที่ไหนใส่เบอร์มา
085
085
216
216
5626
5626งัวอยู่ทุกคน
อยู่ยังสมหน่อย
ยังซุ่มหน่อย เอาพี่น้องโทรหาพี่น้องถ้าเกิดเพิ่นปล่อยในฐานะบ่ได้ก็โทรตามเอาราคาไหม ราคาไหมทวนไหมราคา
33,000 บาท
33,000ราคาห้องเพื่อการต่อรองนะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องให้มาได้วันนี้ครับผมสิลงทางช่อง Facebook มันเร็ว
ครับ
YouTube มันต้องไปตัดต่อ คือว่ามัน ว่าไทยนี่ขายได้ครับ
ออกเอาแต่เบอร์ดันตัว
มา วันที่นี่มาเบิ่งจุ่มนี่นะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งซุ่มนี่ งัวไทยตัวนี้ขายแล้วพี่น้องลูกเพิ่นขาย 4,000 แม่มันสิเอา อุ้ยงามว่ะ
ท่านใดที่ขายงัวในห้างอุบลเพิ่นเด้อเอา8,500ซื่อๆน่ะ ต้นน้อยแดงน้อยแดงเด้อ
ตัวนี้ก็
มารับเอาเพิ่นสิกลับบ้านแล้วครับ ราคา
เท่าไหร่ตัวนี้คุย
50,000ครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่นครับ
ลูกกับแม่แม่กับลูกลูกกับแม่ 50,000แดดออกละซองตาแล้วพี่น้องย้อนแสง 50,000
กลับบ้านจะเช้าเนาะครับเนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
นะครับพี่น้อง
งามอยู่งามอยู่เลย
มีหยังครับ
ขอท่าอยู่
การ
แม่ลูกลูกแม่ ดึงมันออกมาดีๆเบิ้ง มันไปแหย่กันอยู่มันร่วมกันดู ออกไปลูกออกไปเออสวยๆสูงเมตรสี่เกือบ50พุ่นละครับลูกกับแม่แม่กับลูก
ว่าบ่ได้เงิน
เครื่องดำเป็นงัวโค้งใหญ่ๆสูงพี่น้องครับลูกกระทบมาเนาะ เท่าไหร่หามาเลยเฮ้ย หาไปเท่าไหร่
ห้อง50,000
50,000รอดได้อยู่ที่
ต่อได้เว้ากันได้เหมือนมือ
พอเดี๋ยวมือ พอจนฮอดปีหน้าได้พี่น้องเด้อคันเพิ่นบ่ขายเฮาเว้าปีหน้ารอด50,000เท่านั้นว่า
จอดวางนะครับ ประชาสัมพันธ์ไป ครับพี่น้อง
พอฮอดปีหน้า
ใจเนาะครับเนาะ
ทีมงานบ่หลับบ่นอน ทีมงานบ่หลับบ่นอน <laughs> สีระดาษใส่เบอร์มาใส่เบอร์มาใส่เลขโทรศัพท์มา
085
ครับ
105
ครับ
8251
ครับผม50,000รอดได้อยู่แม่ลูกลูกแม่เดี๋ยวไปถ่ายลูกอีกหน่อยนึงกันเห็นพี่น้องสมานเห็นกันนะ ลูกงามอยู่พี่น้องเด้อลูกอาจจะเป็นตระกูล KF ครับ เก็บได้บ่ฮู้ครับ ลูกก็สวยครับผมเนื้อหนังดีตัวนี้ เอาบรรยากาศครับวันนี้ จากฝุ่นแน่หน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ครับ นี่ก็งัวไทยตัวนี้วะ นะ มันหลายพี่น้องงัวมันนี่นี่ก็ไทยเนาะงัวไทยนี่เนาะ ไทยเขายาวเท่าไหร่นี่ ห้องไป
เดี๋ยวเขาว่า 20,000 บ่
20,000 บ่ โอ้ งัวเขาหลายพี่น้องจะเป็นงัวส่วนมากจะเป็นงัวสายเนื้อหลายเนาะ งัวสายเนื้อหลาย เบิ่งแม่ลูกสีไล่ๆก่อนจะ มีหยังคือจังมวนออกโลกซะเลยนะ เกือกมาในรถที่นี่เนาะ แม่ลูกลูกแม่เมียไทยเลยนี่ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ควบนี่เท่าไหร่เอาเท่าไหร่ มองเอาเงินเท่าไหร่เอามองเอาเงินเท่าไหร่ มองเอาเลยเท่าไหร่มองไหน
นี่บ่
ครับ
17,000มันเอาเงินเลย
โอ้มองเอาเงิน17,000เลยพี่น้องงัวไทยลูกก็สวยครับ
แมน
ลูกนี่น่าจะเป็น มึงนะ
ลูก
17,000ลูกเขาท่าอยู่พี่น้องครับ 17ลูก แม่ลูกลูกแม่17อ่ะมื้อนี้ไงแห้งมื้อนี้เนาะ มาที่เราใส่เบอร์มาให้ผมเนี่ย ใส่เลข
085
ครับ
679
ครับ
9348
มองเอาเงิน17เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่น
แม่งัวไทย
คนขายเลย 17,000
ไทยลูกก็ออกมาคือแม่หน่อยนึงเนาะ
แม่นแม่นเนื้อหนังดี
แต่ว่าเปื้อนหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยื่นในคอกแท้ตัวนี้
เนื้อหนังดี
เอา ราคาหลังจากนี้มันสิบ่เป็นแนวนี้เด้อพี่น้องหลังปีใหม่เฮาบ่ฮู้ได้เพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
เฮาคาดการณ์มาถือแล้วว่ามันถือเฮาก็ซื้อเอาไว้เนาะ
แม่นแม่น
มีเงินเก็บไว้ 17,000 นี่บ่หลายพี่น้องครับ
แม่น ตัวดีพร้อมเครื่องดีเครื่องได้พร้อม
เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำ
ที่นี่พี่น้องพอแล้วเด้องัวแม่ลูกลูกแม่ ทีมงานปีสร้างปีแท้ๆว่าคิดว่านะ แม่ลูกลูกแม่เด้อตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนี้ก่อน ลูกกำลังเห็นนมแม่อยู่ คืออยู่ครับ แม่เป็นงัวโค้งไทยใหญ่ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงครับ สูงเมตร50กว่าๆคืออยู่เนาะพอเนาะ มันกินนมดีเนาะ แม่เป็นงัวสี เป็นปักตาลเนาะคือแม่สีนี่เนาะ ตาลสุก ตาลสุกตาลสุก งัวนี่เต็มที่กับประมาณบ่เกิน2 เดือนกว่าลูกเพิ่นเนาะ ตัวไหนตัวไหนเว้ย ตัวไหนตัวนี้แม่ลูกตัวนี้25 25,000ฟ้าวมาเอาพี่น้องโอ้ย25โอ้ย ถือก็คนขายอีกเนาะโอ้ยมันซ่อนพี่น้องเด้อ คนขายขายบ่ออกครับแตะงวดสิขาย25,000เด้อพี่น้องเด้อลูกกับแม่แม่กับลูก ตัวนี้ตัวน้อยเลยเฮ้ย นั่นเห็นบ่แล้วบอกแล้ว ผู้ใดมาจากกรุงเทพแล้วเห็นคลิปแล้วก็ ฝากเอาเงินให้พ่อแม่ซื้องัวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องมันถือแข้งตัวนี้เด้อ จะฝากไปหาซื้อมอเตอร์ไซค์พี่น้องมาหาซื้องัวไปเลี้ยงก่อนมันออกลูกออกได้25,000ครับ มันได้จักเดือนแล้วเฮ้ยลูกมันเนี่ย ลูกมันจักเดือนแล้ววะ
ลูกสีเขาสาม
3 เดือนเนาะไปใส่เบอร์มาให้เราเท่านี้
096ครับ
ครับ
390
ครับ
2496
โทรมาหาพี่น้องโอ้ย25ครับเท่าไรก็เท่าไหร่ 13,000งวดทางทีมงานสั่งปีป่ะ
13,000 แม่นครับ
โอ้ยแต่แม่นเฮาคือหู <laughs> เอาถ่ายงวดจนหูหมดมาทางไหนมา <laughs> เอาพี่น้องได้มาหาไปเลี้ยงนะครับ หน้าที่นี่ ใส่ล่ะจมมีหยังโดที่มานี่เบิ้ง สิขายจะได้เนี่ย 3,000 บ่
โอ้ยบ่คือดอกลูกพี่รูปละละ ขายบ่